Astegon pokemon ที่ตัวใหญ่ที่สุด 1 ตัว และมี skill แบบเวอร์วังอลังการ สามารถพ่นไฟได้ หรือจะปล่อยเลเซอร์แบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Palworld และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู Astegon เอาไปลงดันตะลุยด่านหวด monster และสำหรับ Astegon นะครับเขาก็จะเป็น Dragon Dark ก็จะเป็นเผ่าพันธุ์มังกร ความมืดเป็นบอส Pal เลเวล 48 จะอยู่แถบหุบเขาลาวา ถึงแม้ว่าเขาจะมีความเท่นะครับ แต่ตัวเขาใหญ่มาก และเป็นพาหนะที่สามารถขี่และบินได้ ส่วน skill ที่มีก็จะมี Dark Laser สร้างความเสียหายธาตุความมืด CT 55 Power 150 ความแรงนี่ถือว่าสูงในระดับหนึ่งท่าที่ 2 ของเขาจะเป็น Dragonic Brave สร้างความเสียหายประเภทมังกร CT 15 Power 70 ท่าที่ 3 Nightmare Ball skill ธาตุความมืด CT 30 Power 100 และตัวนี้นิสัยหรือ Passive Skill นะครับก็จะมีบวก Def 10 และก็จะมีในส่วนของเพิ่มความเร็วนะครับ Movement Speed 20 ด้วยกัน ส่วนในเรื่อง SP จะอยู่ที่ 3,834 อันนี้เลเวล 50 เนาะ Attack 639 Defense 694 Work Speed 70 เอฟเฟกต์การเรียกออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ ตัวละครเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่หน่อยแล้วก็เท่ด้วย ก็มีไฟตรงที่ปีกนะครับ เราสามารถเรียกมาขี่ได้แบบนี้เลยนะครับ แต่การขี่ของเจ้าตัวนี้นะครับจะค่อนข้างช้า ไม่ได้ไวมาก ต่อให้แม้เราจะปลดเพิ่มความไวก็ตาม แต่เวลาเขาขี่เขาโดน ชนโดน <laughs> ชนโดน monster monster ก็สามารถน็อกได้นะครับ หรือก็หล่นได้นั่นเองนะครับผม ถ้าเป็น monster แบบกระเละกระละตัวเล็กๆหน่อยอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ในเรื่อง skill ของเขานะครับ Dark Laser เรากดคลิกซ้าย ก็จะเป็นการปล่อยพลังโจมตีแบบนี้ Pal เลเวล 32 เนี่ยไม่ใช่คู่มือของเขาแน่นอนนะครับ ส่วนถ้าเป็นบอสตัวนี้อ่ะบินไม่ค่อยอยากจะขึ้นด้วยนะฮะ กด E ไป Dragonic เผาครับเผา กดตัว C Nightmare Ball นะครับ แล้วก็ลงให้เข้าไปต่อสู้หน่อยแล้วกันนะครับ ดูการต่อสู้ ดูแบบนี้น่าจะเห็นได้ชัดกว่า บอสเลเวล 48 ใช่ไหม แต่ตอนนี้เก็บเลเวล 50 แล้ว และแน่นอนนะครับความสามารถก็จะล้นเหลือ หลบแป๊บ ยิงไป ลูกบอล Nightmare Ball 500 แล้วก็พ่นไฟครับ พ่นไฟนี้ถือว่าค่อนข้างเบานะครับ <laughs> เจออิเล็ก ท่าสายฟ้า อุ้ยโดนช็อต โดนช็อต จะสู้บอสตัวนี้ไม่ได้นี่ไม่ได้นะเนี่ย บอสแค่เลเวล 31 เท่านั้น เรียบร้อยครับ คือถ้าปล่อยเลเซอร์จะแรงมากแต่ถ้าปกติไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฉะนั้นตัวนี้อาจจะต้องทำใจนิดนึงครับ เผาเนี่ยถ้าเผาเนี่ยโคตรเบา ก่อนอื่นเลยก็คือเดี๋ยวเราเอามาสู้ตัวละครเลเวลน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับ ขอมาเคลียร์พวกโจร <laughs> ช่วยยิงหน่อยสิ ไปฆ่าเร็ว ฆ่าเร็วไม่ฆ่า ลีลาจริงคือ monster หรือ Pal แต่ละตัวนะครับค่อนข้างเท่ มากๆ โอ้ เติมพลังมังกรไปก่อน หลับไปซะแล้วก็เข้าสู่ dungeon ครับ dungeon monster level 28ฉันเลือกนายแล้วนะไป พอมาลงสนามแบบนี้นี่ค่อนข้างเถื่อนนะฮะ เจอธาตุพืชนะครับ ยิงลูกบอลไปก่อน500แล้วก็พ่นไฟ damage สักนิดสักหน่อยก็ยังดีถือว่าพอมีนะครับแต่ความแรงจะอยู่ที่เลเซอร์ เลเซอร์ปล่อยเลเซอร์มา ปล่อยเลเซอร์ ฉันเลือกนายนะเนี่ย พ่นไฟอีกแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ดีว่าค่อยๆตอด แล้วก็เลเซอร์นะครับตรงนี้ โดนไม่ครบ step เหลือเผาหนึ่งจังหวะ เอายังไงสิ ลูกบอลไป631นะครับถือว่าโคตรแรง จบได้จบดีโอเคเลย dungeon level 28เหมือนจะไม่คณามือนะครับเดี๋ยวเรามาไต่หอดูแล้วกันเนาะจัดไปครับต้องบอกว่าตะลุยหอคอย ลองมาเจอว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะเทรนเนอร์คนแรก โคตรเท่ฉากการเปิดตัว และยังไงซิ เดี๋ยวเรามาเจอกันหน่อย Astegon มาสู้กับ ตัวสายฟ้า จะเท่เกินไปแล้วโซอี้ มาครับพร้อมบวก พร้อมบวกเอาไปกิน หลบก่อน โอ้เรือ30,000เรือ30,000เผาไปก่อนโอ้โหแรงมากแรงมาก หมื่นกว่าได้อยู่นะเจอแค่เลเซอร์ แล้วก็ยิงลูกไฟ 7,200 นะครับ โดน damage ดอกละ2ผมว่าอย่างนี้น่าจะสบาย เขาปรับให้เพิ่มความโหดมากขึ้น อุ๊ยโดนยิงไป120กว่า skill ไม่ค่อยอยากจะเท่ เจอเผาไฟไปทีนึง มอนแบบนอกโหดกว่ามอนในหออีก เขาเหลืออีกทีเดียวก็หล่นแล้ว skill ไป สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับลงนอนกันเลยทีเดียว เจ้าตัวตุ๊กตุนตุ๊กตานอนไปซะหอคอยตรงนั้นไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาลองหอคอยตรงนี้กันดูบ้างนี่ เราก็จะเจอผู้คุมหอคอยที่เท่มากกว่าเดิม เนี่ยครับที่ไปจับมา เลือด200,000 <laughs> จะไหวไหมเนี่ย เทรนเนอร์ก็เท่ และดูนี่สิครับ Victor and Shadow Bridge เข้ามาแล้ว เอาไปกิน Astro Dragon อย่าไปยอม เลือด200,000แล้วยังไงเผาไปก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเก็บให้ไวหอคอยอันนั้นยากเกินมาอันนี้แล้วกันนะครับเขาบอกยืนไม่ไหวกลับมาเจอกับเซราฟีมใหม่อีกรอบหนึ่งมาลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะไหวไม่ไหว สำหรับลิลลี่ ช่วยยิงด้วยอะ skill หน่อย โอ้ 3,800ถือว่าค่อนข้างเบานะครับ มาตีตัวพืช แต่เลเซอร์นี่ของจริง โดนน้ำไป300ไหวไหมเนี่ย โอ้ยโดนขาด skill ด้วย แล้วก็ยิงไปอีกนะครับ ลูกบอลความมืด หลบก่อนหลบ skill ปาไปใหม่ แต่เจอเราขี่บ้าง <laughs> ยิงใช้งาน skill เองเลย จังหวะนี้เดี๋ยวโดนขัดเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน ผมว่าสู้ยากแล้วงานนี้ บางทีลิลลี่เนี่ยก็โหดร้ายเกิน เราเอามังกรมาสู้ก็สู้ยากนะครับเป็นปกติ อย่าบอกนะ ตื่นขึ้นมาแล้วโดนคือประเด็นก็คือโดนขาด skill แล้วก็หล่นนะครับ หลบ คัตเตอร์วิง จะพ่นพิษแล้วสินะ พ่นไฟไป คู่ต่อสู้ของแกอยู่ตรงนู้น <laughs> อุ้ยโอ้โหโดนเลย ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ อ่ะเอาตัวนี้ไปสู้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอมังกรพ่นไฟแน่นอน ปิ้ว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 พืชหรอพืชหรอ พืชหรอโดนยำด้วยเลเซอร์ไป เอาหลบก่อน เตอร์วิงแล้ว สงสัยต้องขึ้นขี่นะฮะ เจอล็อกเหรอ ขึ้นขี่แป๊บ แล้วก็ตั้งป้อมยิง missile ของจริง จบถึงขั้นต้องใช้ Pal ที่ไวที่สุดแทนก็เอาจริงๆตัวนี้ดีอยู่นะครับแต่ค่อนข้างช้าและเราอาจจะเอาไปตีไม่ถูกตัวเพราะว่าเขาเป็นมังกร dark หรือมังกรความมืดในเรื่อง skill แล้วก็ตัวละครเนี่ยถือว่าค่อนข้างเท่เดี๋ยวค่อยลองไปปั้นเพิ่มเสริมหรือมันก็ต้องหาทางอัปเกรดดาวแล้วค่อยเอาลองเล่นอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าพาเพื่อนๆมาดู Astegon 1 Pal ที่ใหญ่ที่สุดในเกม Palworld ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ